สวัสดีครับ สมาชิก MT Cabel TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่องไฮอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง 201 และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD ทางจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังผ่านทาง FM 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ ช่วงนี้นะครับเราไปดูทางด้านของข่าวการเกษตร ช่วงนี้อินทผลัมเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับ และจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ถือว่ามีพื้นที่ปลูก และก็สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกเป็นอย่างดี วันนี้นะครับไปกันที่ตำบลสมสะอาดอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เราจะพาไปเที่ยวสวนสถาพรอินทผลัมครับ สวนสถาพรอินทผลัมตั้งอยู่เลขที่ 87 หมู่ที่ 1 ตำบลสมสะอาด อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์นายธีรศักดิ์ ยมสวัสดิ์เกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามความสำเร็จของเกษตรกรต้นแบบ ตามโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ข่าวสารส่งเสริมการเกษตร ในปีงบประมาณ 2563 สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์มีเกษตรอำเภอกุชินารายณ์พร้อมนักวิชาการเกษตรนายสถาพรกาบกลอนเจ้าของสวนสถาพรอินทผลัมร่วมให้ข้อมูล นายสถาพรกาบกลอนอายุ 53 ปี เจ้าของสวนอินทผลัมแห่งนี้ บอกว่าก่อนที่จะมาปลูกอินทผลัมพื้นที่ตรงนี้เคยปลูกพืชไร่แบบดั้งเดิม เช่นบวบงูบวบหอมฟักทองแตงโมแตงไทย โดยเฉพาะอ้อยและมันสำปะหลัง แต่ว่าราคาไม่แน่นอน ประสบปัญหาขาดทุน บางปีฝนทิ้งช่วงประสบปัญหาภัยแล้ง ขณะที่บางปีฝนก็ตกชุกทำให้น้ำท่วมขัง ผลผลิตหัวมันเน่าเสียหาย ถือเป็นปัญหาซ้ำซาก จึงหันมาปลูกอินทผลัม ซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ โดยแรงบันดาลใจที่หันมาเลือกปลูกอินทผลัม คือเห็นเกษตรกรหลายพื้นที่ปลูกอินทผลัมมากขึ้น และผลของอินทผลัมเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทุกระดับ เพราะถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ จึงมองว่ามีอนาคต ราคาจำหน่ายผลผลิตสูงกว่าพืชผลทั่วไป จึงได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลกับการปลูกอินทผลัมรวมทั้งการจัดการในแปลงแนวทางด้านการตลาดจากเกษตรกรหลายจังหวัดเช่นอุดรธานีเพชรบูรณ์นครราชสีมาก่อนที่จะลงมือเริ่มทดลองปลูกปี 59 ปลูกครั้งแรกเป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดแต่ให้ผลผลิตและคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนักจึงเปลี่ยนมาเป็นพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อพันธุ์บาฮีคุณภาพดีให้ผลผลิตสูงผลโตสีเหลืองสดรสชาติหวานกรอบซึ่งสามารถควบคุมเพศรวมถึงคุณภาพของอินทผลัมได้ทั้งนี้ตนมีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่แบ่งเป็นพื้นที่อ้อยขุดสระน้ำ4 บ่อและพืชล้มลุกชนิดต่างๆ 10 ไร่ปลูกอินทผลัม 10 ไร่จำนวน 250 ต้นให้ผลผลิตเฉลี่ยต้นละ 70-100 กิโลกรัมซึ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตจำหน่ายปีนี้เป็นปีที่ 4 ขายส่งราคากิโลกรัมละ 250 บาทถึง 300 บาทขายปลีกหน้าสวนกิโลกรัมละ 350 บาทถึง 400 บาทรายได้เฉลี่ยวันละ 2,000 ถึง 3,000 บาทรวมรายได้ตลอดปีประมาณ 1 ล้านบาท
ตั้งฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงเลยได้นี่ แบตเยอะแบตเยอะครับ นะ ถ่ายรั่วแบบนี้ตั้งฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงเลย ถือว่าหัวหน้าเพิ่นพาเด็ดก็เลยเด็ดเอาจักหน่อย หัวหน้าเพิ่นพาเด็ดแล้วนำ